สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะครับ มาดูตัวทฤษฎีบทกันเลยนะครับสำหรับตัวทฤษฎีบทนะครับ จะบอกว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใด ๆนะครับกำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ จะเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉากนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ทฤษฎีบทเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหากว่าสามเหลี่ยมของเราเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว จะได้ว่า กำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใด ๆ กันก่อนเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะวาดสามเหลี่ยมมุมฉากใด ๆ ให้เป็นสามเหลี่ยม ABC นะครับ และผมจะให้ความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นความยาวของด้านมุมฉากนะครับ เป็น A B และ C ตามลำดับครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะลากเส้นตรงลงมานะครับ ให้ตั้งฉากกับความยาวของ AB ครับ โดยให้จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุด D ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกำหนดมุมมานะครับ ให้มุมของ A นะครับ เป็นมุมอัลฟาครับ แล้วก็มุมของ B เป็นมุมเบต้านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาพิจารณารูปสามเหลี่ยม ABC ก่อนนะครับ นั่นคือสามเหลี่ยมใหญ่นั่นเองกับสามเหลี่ยม ADC นะครับ เมื่อเราพิจารณาสามเหลี่ยม ABC แล้วนะครับ เราจะพบว่ามีมุมของสามเหลี่ยม ABC นะครับ 3 อย่างก็คือมีมุมฉาก มีมุมอัลฟาแล้วก็มีมุมเบต้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเรามาพิจารณาสามเหลี่ยม ADC นะครับ เราจะพบว่าจะมีมุมอัลฟานะครับ มุมฉากนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งครับ ซึ่งเราไม่รู้ครับ ซึ่งมุมนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ มันก็คือมุมเบต้านั่นเอง ดังนั้นแล้วนะครับ เราสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม ABC กับสามเหลี่ยม ADC เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันครับ เมื่อสามเหลี่ยม ABC นะครับ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม ADC นะครับ เราก็จะได้ว่าอัตราส่วนของความยาวของด้านของมุมที่มีค่าเดียวกันนะครับ จะเท่ากันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาพิจารณาสามเหลี่ยม ADC ก่อนนะครับ ADC นะครับ เราพิจารณามุมเบต้านะครับ มุมเบต้า ความยาวของด้านตรงข้ามมุมเบต้าก็คืออะไรครับ AD ครับ แล้วก็ความยาวของด้านของมุมเบต้าของสามเหลี่ยม ABC คืออะไรครับ ด้านเบต้าก็คือด้านนี้เนาะ ก็คือ AC ครับ จะเท่ากับ ต่อไปนะครับ เรามาพิจารณามุมฉากกันบ้างครับ มุมฉากของรูปสามเหลี่ยมเล็กรูปนี้นะครับ ความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากคือ AC ส่วนด้วยความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ ก็คือ AB AB เนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราทำการจัดรูปนะครับ ก็จะได้ว่า AC กำลังสองเท่ากับ AD คูณ AB นะครับ อันนี้เราก็จะได้ด้านประกอบมุมฉากกำลังสองมาแล้วนะครับ ด้านหนึ่งนั่นก็คือด้าน AC กำลังสองนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะหาด้านประกอบมุมฉากกำลังสองอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือด้าน CB หรือว่า BC นั่นเองนะครับ ให้เรานะครับ พิจารณาสามเหลี่ยมลูกเล็กลูกนี้นะครับ ก็คือสามเหลี่ยม BCD นะครับ กับสามเหลี่ยม ABC นะครับ เนื่องจากสามเหลี่ยม ABC นะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นมุมอะไร เป็นมุมฉาก เป็นมุมแอลฟา แล้วก็เป็นมุมเบต้านะครับ ซึ่งพอเรามาพิจารณาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นมุมฉาก ตรงนี้เป็นมุมเบต้า แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมแอลฟาครับ โอเค ทีนี้พอตรงนี้เป็นมุมแอลฟานะครับ เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม ABC นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม BCD นะครับ ต่อไปนะครับ พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ เราก็สามารถเทียบอัตราส่วนของมุมของสามเหลี่ยมเล็กกับสามเหลี่ยมใหญ่ได้เหมือนกันครับ ก็ ขั้นแรกนะครับให้เราพิจารณาที่มุมฉากของสามเหลี่ยมเล็กก่อนนะครับ มุมฉากของสามเหลี่ยมเล็กนะครับ ความยาวด้านตรงข้ามของมุมฉากของสามเหลี่ยมเล็กก็คือ CD BC นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาพิจารณาสามเหลี่ยมใหญ่ต่อนะครับ ความยาวด้านตรงข้ามของมุมฉากของสามเหลี่ยมใหญ่คืออะไรครับ คือ AB นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ให้เราพิจารณาความยาวของด้านตรงข้ามของมุมแอลฟานะครับ ในรูปสามเหลี่ยมเล็กก่อนเนาะ ด้านแอลฟาสามเหลี่ยมเล็กก็จะเท่ากับ BD ทีนี้ก็สามเหลี่ยมใหญ่ครับ สามเหลี่ยมใหญ่แอลฟาก็จะเท่ากับ BC นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จัดรูปนะครับ ก็จะได้ว่า BC กำลังสองเท่ากับ BD คูณ AB นั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะได้ด้านกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากอีกด้านมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ BC ทีนี้นะครับ เราจะนำกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนะครับ มาบวกกันนะครับ นั่นก็คือ AC กำลังสองบวก BC กำลังสองนะครับ ก็จะเท่ากับ AD คูณ AB บวกคูณ AB นะครับ ก็เราสามารถดึงตัวร่วมได้นะครับ ก็จะได้เป็น AD บวก BD คูณกับ AB เนาะหลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตดูนะครับ ที่รูป เราจะพบว่า AD บวกกับ BD เนี่ย จะมีความยาวเท่ากับด้านของ AB ครับ ดังนั้นนะครับ เราสามารถเขียน AD บวก BD เท่ากับ AB ได้ครับ ก็จะได้เป็น AB คูณ AB หรือเท่ากับ AB กำลังสองนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้ว่าผลบวกของกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากนะครับ จะเท่ากับความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากกำลังสองครับ ส่วน AC ของเรานี้ยาวเท่าไหร่ครับ AC ก็คือ B เนาะ ก็จะเป็น B กำลังสองบวก BC BC คือ A เนาะ A ก็เป็น A กำลังสองจะเท่ากับ AB AB ก็คือ C เนาะ ก็เป็น C กำลังสอง หรือก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองนั่นเองครับ